ค่ะทุกคนวันนี้วันที่ 30 พฤษภาคม 2566 นะคะ มาดูกันว่าวันนี้จะต้องเสี่ยงโชคด้วยเลขอะไร รีบทำคลิปให้แต่เช้าแล้วเพราะเดี๋ยวจะต้องไปทำงานยาวเลยมาดูกันค่ะ วันอาทิตย์กับวันเสาร์ย้ำนะคะ อาทิตย์กับเสาร์2วันนี้ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับเลขที่ตัวเองชอบ ชอบเลขไหน ซื้อเลขนั้นไม่ต้องคิดเยอะอาทิตย์กับเสาร์ซื้อเลขที่ตัวเองชอบ วันจันทร์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายประจำวันหรือประจำเดือนประจำปีได้เลยนะคะ วันอังคารให้ซื้อเลขรหัส ATM จะ 2 ตัวท้าย 3 ตัวท้ายเลือกซื้อได้เลยแต่ย้ำว่าเป็นเลข 2 ตัวท้าย 3 ตัวท้ายจะดีกว่านะคะ และวันพุธนะคะให้ซื้อเลขเกี่ยวกับ ค่าใช้จ่ายประจำวันประจำเดือนประจำปีซื้อได้เลยนะคะลองดูว่าจะเลขแบบไหนนะคะส่วนวันพฤหัสบดีให้ซื้อเลขเกี่ยวกับอายุคุณพ่อคุณแม่ หรือจะเอาอายุทั้งคุณพ่อคุณแม่มาบวกรวมกันซื้อก็ได้นะคะสำหรับคนวันพฤหัสแต่ถ้าไม่รู้บางคนพ่อแม่เสียไปแล้วเอาปีพศที่ท่านเสียชีวิตซื้อแทนก็ได้ค่ะหรือเอาบวกรวมกันแล้วซื้อก็ได้ส่วนวันเสาร์วันศุกร์นะคะเหมือนหมอแก้วเลยให้ซื้อเลขเกี่ยวกับเลขที่อยู่อาศัยตามเมื่อคืนนอนบ้านหลังไหนซื้อเลขที่บ้านหลังนั้นเลขที่อยู่อาศัยนะคะอ่ะถ้าคลิปนี้ดีคลิปนี้เด่นอย่าลืมกดแชร์กดแบ่งปันให้ด้วยค่ะ